สลามัตฮารีรายอ อีดินอัตฮา ฮิตเลาะศักราช หนึ่งสี่สี่ห้า มัสยิดนูรินยากิน บ้านดุหนุน ขอเชิญทุกท่านร่วมชมและเชียร์กีฬาฮารีรายอคัพครั้งที่ สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามโรงเรียนบ้านดุหนุน และลานกิจกรรมหมู่บ้าน ชมและเชียร์การแข่งขันฟุตบอล ชาย เจ็ด คน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง อย่าลืมอย่าพลาดกีฬาฮารีรายอคัพครั้งที่ สิบเอ็ด จังหวัดตรัง อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาชมในส่วนของรายละเอียดกันนะครับ ว่ารายละเอียดของงานอะไรยังไงบ้างนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมนิซิมกันก่อนนะครับดังที่บอกไปหลายๆเทปนะครับว่าเทปที่เป็น master จริงๆนะจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมนิซิมหลังจากนั้นเนี่ยช่อง YouTube อื่นๆจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมถ้าเจอทางช่อง YouTube อื่นๆฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมนิซิมกันด้วยนะครับ ท่านหลายท่านบอกว่าไม่กดติดตามได้ไหมก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับท่านเข้ามาชมท่านเข้ามาดูก็ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังแรงใจนะครับท่านดูเทปรายการเนี่ยก็ถือว่าระบบมันก็จะนับยอดในการเข้าชมแล้วนะครับ ถ้ากดติดตามนะครับฝากคุณผู้ชมกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดครับเวลามีเทประบบเวลามีเทปแจ้งมี เวลามีเทปออกอากาศเนี่ยนะครับจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบแล้วคุณผู้ชมจะดูในทันทีหรือคุณผู้ชมจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับอันนี้ก็คือสิทธิและเสรีภาพเป็นของประชาชนทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สำหรับการฝากข่าวประชาสัมพันธ์มีเช่นกันนะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้าหรือ จะติดต่อมาทาง ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดนะครับ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยครับงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลงาน นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับงานเลี้ยงน้ำชางานสังสรรค์ศิษย์เก่างาน ขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานศพงานแต่งนะครับงานอะไรอีกล่ะครับคุณผู้ชมฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆครับติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้าหรือจะติดต่อผ่านทางร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดต่างๆและนำมาบันทึกเทปแล้วก็โพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันนะครับออกเสียงดีมากเลยนะครับโพสต์นะครับมันออกเสียงสอเสือไงครับโพสต์นะครับ อ่าโพสต์ฟรีครับ โพสต์ให้ฟรีแล้วก็บันทึกเทปประชาสัมพันธ์ทางช่อง YouTube ให้ฟรีนะครับทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมครับ แล้วก็ฝากข่าวอีกนิดนึงนะครับ ข่าวงานบุญครับ วัดปัณรสารามผัง สิบห้า เขาจะทำการทอดผ้าป่ากันวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ นะครับ งาน ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะไปร่วมงานกันได้เลยนะครับ กับการทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ ที่ผัง สิบห้า ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ ส่วนเลขที่บัญชีนั้นผมจำข้อมูลไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องขออภัยกันด้วยกันแล้วกันครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมงานทอดผ้าป่ากันได้เลยนะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งครับสังสรรค์ศิษย์เก่าคืนสู่เหย้าชาวเกษตรสตูลนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมงานกันได้สำหรับท่านที่เป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลทุกๆรุ่นนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของอ่าที่จบมาในชื่อของวิทยาลัยเกษตรกรรมสตูลทุกๆรุ่นเช่นกันก็สามารถเข้าร่วมงานได้นะครับ แล้วก็ท่านที่จบในชื่อของโรงเรียนเกษตรกรรมสตูลนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมงานกันได้เลยกับการสังสรรค์ศิษย์เก่าคืนสู่เหย้าชาวเกษตรสตูลครับ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ งานก็ใกล้จะถึงกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยก็แล้วกันครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งนะครับ อีกงานหนึ่งที่ วิทยาลัยการอาชีพละงูครับ งานคืนสู่เหย้า ศิษย์เก่าของวิทยาลัยการอาชีพละงูนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นกันนะครับ แล้วก็ภายในงานเนี่ยก็จะได้พบกับวงดนตรีโฟกซอง ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยการอาชีพละงูนะครับ ชื่อและก็ ศิลปินวงมะลิซ้อนนะครับเต็มอิ่มทางด้านบนเวที สี่ ชั่วโมงกันเต็มๆนะครับ เขาบอกว่าแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสำรองจองโต๊ะกันได้เลยนะครับ หนึ่งโต๊ะมี แปด คนครับ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนนะครับ ติดต่อที่วิทยาลัยการอาชีพละงูกันได้เลยครับ อยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูล นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด ครับ นายเทิดศักดิ์ภักดีนะครับ แล้วก็ ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ นายสมคิด อุรามานะครับ ก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะบันทึกเทปอีกครั้งหนึ่งสำหรับของงานคืนสู่เหย้า ชาววกละงูนะครับ หรือวิทยาลัยการอาชีพละงู เดี๋ยวผมจะบันทึกเทปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือข่าวฝากประชาสัมพันธ์กันเข้ามานะครับ ในส่วนของอาทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเรานะครับสำหรับเทปนี้นั่นก็คืออการแข่งขันกีฬาอารีรายอคัพครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งจะจัดกันที่ สนามนะครับทำการแข่งขันกันที่สนามโรงเรียนบ้านดุหนุน และก็ลานกิจกรรมของหมู่บ้านนะครับซึ่งออยู่ที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับบ้านดุหนุนนะครับ เขาจัดการแข่งขันกีฬากันนะครับก็จะมีในส่วนของกีฬาการแข่งขันวอลเลย์บอลผู้หญิงนะครับวอลเลย์บอลเนี่ยผู้หญิงครับแล้วก็การแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนผู้ชายนะครับนี่ครับเขาบอกว่าแข่งเลยไม่ต้องซ้อมเพราะถ้าซ้อมเดี๋ยวไม่ได้แข่งครับนี่จริงนะครับ <laughs> จริงนะครับเราแข่งเพื่อความสนุกสนานนะครับไม่จำเป็นต้องซ้อมมากนะครับอันนี้คือจริงครับเขาบอกมาแบบนี้นะครับก็คือจริงครับ ถ้าจะแข่งก็แข่งเลยครับไม่ต้องซ้อมนะครับรวมทีมปุ๊บแข่งเลยครับลงสนามกันหาทีมกันตอนนั้นก็ได้นะครับแล้วลงทีมกันแข่งตอนนั้นเลยก็ได้นะครับแข่งกันเพื่อความสนุกสนานนะครับเพื่อเป็นการกระชับมิตรของ ชุมชนนะครับของหมู่บ้านบ้านดุหนุนครับอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับหรือหลายๆท่านเนี่ย ก็สามารถที่ไปร่วมชมร่วมเป็นกำลังใจและก็ร่วมเชียร์กันได้เลยนะครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลผู้หญิงแล้วก็การแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนผู้ชายครับนี่ครับที่ สนามโรงเรียนบ้านดุหนุนครับและก็ลานกิจกรรมของหมู่บ้านนะครับ บ้านดุหนุนอำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับซึ่งมัสยิดนู ลินยากีนนะครับก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมานะครับสลามัตฮาลีลายออีดินอัตฮาฮิลลอสกราชหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้านะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อ โฆษณาแฝงครับมีเหมือนเดิมนะครับของเราโฆษณาแฝงมีครับนี่ครับสำหรับท่านที่ใช้ซิมในเครือข่ายของ ดี แท็ก นะครับ ซิม ดี แท็ก ทุกๆเบอร์ครับสมัครแพ็กเกจ ขอไปครับซิม ดี แท็ก ทุกๆเบอร์สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ก็ได้เลยผมไม่ลงรายละเอียดผมไม่ลง detail เยอะนะครับเพราะว่าเป็นการโฆษณาแฝงครับติดต่อกดรหัสตามตรงนี้ได้เลยนะครับตามที่เห็นตรงนี้กันได้เลยครับคุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นตัวนี้ครับ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเหมือนกันครับเป็นเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมได้หมดเลยนะครับสี่เมกกับสองเมกนะครับตามตรงนี้นะครับราคารวมภาษีแล้วครับกดรหัสตามตรงนี้ได้เลยแคปหน้าจอเอาไว้ครับผมไม่ลง detail เยอะนะครับเพราะเป็นการโฆษณาแฝงครับแล้วก็ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นของ ดี แท็ก ระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมครับรวมภาษีแล้วนะครับเอาตัวไหนก็กดรหัสกันได้เลยแคปหน้าจอเอาไว้ครับตอนนี้จะเป็นส่วนของ อ่า ตัวนี้จะเป็นส่วนของของ เอ เอส ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้สมัครได้ทุกเบอร์นะครับไม่งั้นลด speed มาลดความเร็วครับ กดตามรหัสตรงนี้ได้เลยครับจะเอาสี่เมกสองเมกแบบหนึ่งวันสองวันเจ็ดวันสามสิบวันนะครับราคารวมภาษีแล้วครับตรงนี้กดตามรหัสตรงนี้ได้เลยครับหน้าจอเอาไว้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ดี เอ เอส ในระบบเติมเงิน นะครับแล้วก็ ทุกเบอร์เหมือนกันครับแบบหนึ่งวันสองวันแล้วก็สามวันนะครับ สี่จี กับ สามจี เป็นเน็ตไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วแต่ถ้าเป็น ห้าจี นี่เน็ตจำกัดอยู่ที่ หนึ่ง จี บี นะครับเขาแถม ห้าจี มานะครับแต่พื้นพื้นเนี่ยก็คือ สี่จี กับ สามจี ไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วนะครับแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็มาดูตัวนี้กันต่อครับ ตัวนี้ก็คือ เอ ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมราคารวมภาษีแล้วครับกดรหัสตามตรงนี้ได้เลยนะครับแคปหน้าจอเอาไว้ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นของ True นะครับ True ในระบบเติมเงินตัวนี้สมัครได้ทุกเบอร์เหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับแคปหน้าจอไว้กดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น True ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับสองเมก สี่เมกแล้วก็ True Free True นะครับแบบสามสิบวันราคารวมภาษีแล้วครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดรหัสกันได้เลยนะครับแคปหน้าจอกันไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น True เหมือนกันครับแบบหนึ่งวันสามสิบห้าบาทรวมภาษีแล้วก็เจ็ดวันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทรวมภาษีนะครับกดรหัสกันตรงนี้ได้เลยแคปหน้าจอเอาไว้ครับไม่ลง detail นะครับเพราะเราเป็นโฆษณาแฝงครับ ตัวนี้จะเป็นของ True อีกเบอร์อีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับเอ่อเน็ตแถมโทรฟรีในเครือข่ายครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตัวนี้กดรหัสตามที่เห็นตรงนี้ได้เลยครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับแล้วก็ติดต่อร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางตามที่เห็นณตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับแล้วก็ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้นะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้าหรือจะติดต่อส่งข้อมูลทาง ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมาแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งในเทปนี้ก็คือในส่วนของการจัดกิจกรรมกีฬาฮารีรายอครับครั้งที่สิบเอ็ดครับโดยมัสยิดนูรินยากีนบ้านดุนุนครับอยู่ที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับเขาจะทำการแข่งขันกีฬาฮารีรายอครับครั้งที่สิบเอ็ดขึ้นในวันที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ขออภัยครับแล้วก็เขาบอกว่าสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะครับแล้วก็แข่งวันเดียวจบตบกันให้รู้เรื่องครับ <laughs> นะครับเขาเขียนมาแบบนี้นะครับสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงครับ แข่งวันเดียวจบตบกันให้รู้เรื่องครับคือตบกีฬาตบวอลเลย์บอลนะครับตบกันให้รู้เรื่องครับวันเดียวจบเลยนะครับสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะตบกันแบบสนั่นดูเดือดเลือดพล่านกันด้วยหรือไม่เนี่ยคุณผู้ชมต้องไปชมไปเชียร์นะครับที่ สนามกีฬาบ้านดุหนุนอำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับนะครับ วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชายเจ็ดคนครับ อันนี้เขาบอกว่าแข่งเลยไม่ต้องซ้อมเพราะถ้าซ้อมเดี๋ยวไม่ได้แข่งครับ อันนี้คือจริงนะครับเขาเขียนรายละเอียดมาแบบนี้คือจริงนะครับ เอ่อ เราฟอร์มทีมปุ๊บแล้วลงแข่งเลยครับ เอาเพื่อความสนุกสนาน เอาเพื่อความมันกันนะครับ สนุกสนานกัน เราไม่ต้องไปห่วงเรื่องการแพ้ชนะครับ เราแข่งเพื่อความสนุกสนานนะครับ เอาเสียงฮา เอาเสียงหัวเราะ เอาความกระชับมิตรกันในหมู่บ้านในชุมชนนะครับ แข่งเลยไม่ต้องซ้อมครับ เพราะถ้าซ้อมเดี๋ยวไม่ได้แข่งครับ จุดเด่นไฮไลท์อยู่ที่วันที่ สิบห้า ครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะครับ แข่งวันเดียวจบตบกันให้รู้เรื่องนะครับ <laughs> ก็ไปร่วมชมร่วมเชียร์กันได้ครับ ที่สนาม กีฬาของโรงเรียนบ้านดุหนุนนะครับ แล้วก็สนามกีฬาลานกิจกรรมหมู่บ้าน บ้านดุหนุน อำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ สลามัตฮาลีลายอ อีดินฮัตฮา ฮิตเลาะสักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ฮาลีลายอครับ ครั้งที่ สิบเอ็ด อำเภอสิเกาจังหวัดตรัง บ้านดุหนุน